สวัสดีครับ สวนดวงประทีปการ์เด้นนะครับผม มาพบกันเช่นเคยครับผม วันนี้มาทำความรู้จักกับโชคเก้าชั้น สายพันธุ์สยามไดมอนด์นะครับ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดลูกสยามไดมอนด์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเพาะเมล็ดเองเลยนะครับ ต้นนี้อายุประมาณแปดเดือนนะครับเนี่ยแปดเดือนก็ต้นไม่ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้เข้าขั้นจะเหมือนทางแม่นะครับผม สยามไดมอนด์ต้นนี้ ที่ผมได้มาก็คือน่าจะได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ที่ว่าเหมือนแม่ที่สุด ลูกสยามไดมอนด์นะครับเนี่ย ตอนนี้ใบทรงเขาออกจะยาวๆนะครับ แต่สีเขาดีมากครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ สีก็จะดับๆนิดนึง แต่สีเขาก็นี่นะครับ ชัดเจนครับ ชมพู นี่นะครับ ใบใหม่ก็มีลายแล้วนะครับ รอสีเข้าอย่างเดียว ให้ชมสยามไดมอนด์กันครับ นี่ครับต้นนี้ ก็ใหญ่อยู่นะครับ กระถางแปดนิ้ว นี่นะครับ มีแบ่งปันเหมือนกันนะครับผม แต่ต้นนี้จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับผม นี่นะครับ ลูกสยามไดมอนด์ เอาติดสวนไว้ จะมีแม่พันธุ์นะครับผม จะเป็นแม่พันธุ์ตั้งแม่ตั้งแม่ นี่นะครับ ก็สวย มันก็มีหลายๆสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ไม้ไฮบริดก็เยอะนะครับ ที่ว่าสมต่างแม่ ที่หลักสวนก็กำลังจะปั้นแม่พันธุ์อยู่นะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ไม้เขียวก็ต้นนี้สิบกว่าปีแล้วครับ คือแม่เขียวนะครับ แต่ต้นเขาใหญ่นะครับ ฝักเขาโอ้โหใหญ่มากนะครับต้นนี้ นี่นะครับ ฝักที่แบบโอ้เกือบเท่าแขนเลยนะครับ ฝักใหญ่มากก็คือต้นนี้แม่พันธุ์เขียว แม่เขียวแม่เขียว แต่ระดับสิบกว่าปีแล้วครับต้นนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะปั้นเจ้าสยามไดมอนด์ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ตั้งแม่ แต่จะอดใจไหวไหมนะ ครับผม วันนี้ก็มาทำความรู้จักลูกสยามไดมอนด์ไม้เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับผม ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับ ชมคลิปใหม่ๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ